อันนี้เราไม่ปรุงเลยเหรอ มันมีความเป็นตับนะ มันนิ่มๆ
แล้วทำไมต้องเป็นเต่า
อืม อืม
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
มันมีกลิ่น
อ่ะมันมีกลิ่น
มันเป็นรสชาติของเห็ดอะ
เออใช่
เวลาเรากินเห็ดพวกแบบ เส้นมาม่าอร่อยโปเต๊ะ เฮ้ยที่นี่อาหารอร่อยอะเนี่ย
อืม
รสชาติดี
คือเขาทำแบบตั้งใจทุกร้านเลยอ่ะเหมือนทำให้ลูกให้หลานกิน
อืมอีกแล้ว
อีกแล้ว
ชิมมันนี่
ไป
ดู
อร่อย อร่อยอ่ะ
อืม
ไหนแบ่งน้ำใช่ไหม
อืม
อืม อร่อยนะ
อืม ชิ้นละ30
ดิบอ่ะดิบ
หนึ่งสองสาม อุ้ยกล้วยกรอบ ร้อน ดูก่อน
กล้วยหวานมากเลยอ่ะ
อืม อร่อย